สวัสดีครับทุกคนครับเราจะมาทำแมปกันต่อนะทุกคนนะคราวนี้ เราจะไปทำบล็อกเพิ่มนะครับทุกคนครับ มันต้องมีบล็อก ที่ ใช้ในเกมเหยียบไอเกมแกะน้ำตาลนะครับทุกคนครับพี่จะให้ทุกคนดูว่า ถ้าเราใช้บล็อกในเกมนี้เลยมันจะมีบล็อกอะไรบ้างที่แบบเราจะมาใช้ปรับ แนวคิดนะครับทุกคนครับในการเล่นนะทุกคนนะเกี่ยวกับการแคะน้ำตาลนะครับซึ่งก็มีบล็อกช็อกโกแลตอยู่นะแล้วก็มีบล็อกเมฆอยู่ครับทุกคนครับเนี่ยมีเมฆอย่างนี้นะทุกคนนะแล้วก็ search ก็ได้ cloud ไม่เจอครับทุกคนครับ เฮ้ย เมฆมันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้หรือเปล่าครับ Horus Cloud พิมพ์ผิดนะเมื่อกี้ กับบล็อกช็อกโกแลตนะครับทุกคนครับ โจโคนะครับทุกคนครับเฮ้ย ช็อกโกแลตเขียนยังไงวันนี้ หรือว่าอยู่ในส่วนของอาหาร ลองมาไล่ดูอะว่า ตัวในตัวเกมเองมันมีอะไรเจ๋งๆบ้างทุกคนครับถ้ามันมีเจ๋งแล้วเราก็อาจจะใช้ของที่มันอยู่ในเกมครับทุกคนครับมันจะได้ดูแบบน่าตื่นเต้นหน่อยนึง เพราะมันเป็นของที่อยู่ในเกมเองนะครับทุกคนครับ Step on you break นะครับโอเค อันนี้อันแรกเลยนี่เป็นบล็อกชีส บล็อกชีสนี่คือมันเหยียบได้นะทุกคนนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เกลี่ยพื้นก่อน เราจะมีบล็อกช็อกโกแลต ที่ถ้าเรายืนเหยียบนานๆมันจะแตกครับทุกคนครับแต่ถ้าเราหลบมาจะไม่เป็นไรมันจะคืนสภาพนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราใครเหยียบไปนานๆ โป๊ะมันจะตกลงไปครับทุกคนครับอันนี้คือบล็อกช็อกโกแลตนะทุกคนนะอีกอันนึงคือบล็อกเมฆนะทุกคนนะบล็อกเมฆนี่คือ สัมผัสไม่ได้เลยสัมผัสปุ๊บแตกนะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหมมันปรุบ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 เลยนะครับทุกคนครับเราอาจจะใช้ตัวนี้ไหมในการแคะขนมปังทุกคนจะต้องมาแคะ ให้เป็นรูปร่างที่ถูกต้องแต่ห้ามแคะพลาดถ้าแคะพลาดแล้วคุณจะเสียใจนะครับทุกคนครับยกตัวอย่างนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองทำดูนะครับสมมติว่า พี่ต้องการให้คนแคะขนมปังเป็นรูปนี้นะครับทุกคนครับนี่อันนี้ก็คือรูป ร่มนั่นเองนะทุกคนนะไอ้แคะขนมปังว่ะไอ้แคะ แคะก้อน ช็อกโกแลตนะครับให้กลายเป็นรูปร่มแบบนี้นะครับทุกคนครับโดยที่เราก็จะทำเป็น Horus Cloud วางรอบๆแบบนี้ เนี่ย นี่ครับทุกคนครับแล้วเราก็แคะไปปุ๊บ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 แบบนี้นะครับทุกคนครับ โดยที่ห้ามให้ช็อกโกแลตแตกนะใครทำช็อกโกแลตแตกก็คือแพ้ เราทำแบบนี้นะครับทุกคนครับ อันนี้ก็น่าสนใจน่าจะสนใจทุกคนน่าจะผ่านได้เนี่ยแล้วเวลาอยู่บนช็อกโกแลตต้องอย่าเหยียบบล็อกเดิมต้องเดินไปเดินมาแบบนี้ครับแล้วมันจะไม่แตกนะทุกคนนะเนี่ยเราจะทำเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าสีมันไม่เข้ากันเห็นไหม ก้อนเมฆเป็นสีขาวช็อกโกแลตมันดันเป็นสีน้ำตาลนะครับเดี๋ยวเราก็จะปั้นใหม่ปั้นใหม่ เดี๋ยวจะลองปั้นดูว่าปั้นออกมาแล้วจะใช้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนครับว่าจะเอาไปชดเชยแทนกันได้ไหมนะ วิธีการก็คือนี่ครับเดี๋ยวก๊อปไปนะทุกคนนะง่ายๆเลย เป็นไว้ข้างหน้าสัก 2-3 ช่องนะครับ แบบนี้นะครับ จึ๊บ แล้วก็ลากไปนะทุกคนนะแล้วก็ลากไป เป็นไว้ข้างหลังอีกนิดหน่อยครับ ดึงมา ดึงมาดึงมาดึงมานี่ครับได้มาละ1บล็อกนะครับเดี๋ยวให้ เปลี่ยนสีมันก่อนก่อนอื่นคือ ต้องทำสีใหม่นะครับทุกคนครับ เราก็ใช้ไข่ปะสีของเรานะทุกคนนะ นี่ครับ และสีที่จะใช้คือให้มาดูเหมือนกับ ขนมน้ำตาลนะทุกคนนะเอาสีนี้ใส่ลงไป จิ๊บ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 นี่ไข่ใหญ่แล้วใช่ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหมสีนี้ก็ดูเหมือนเป็นขนมน้ำตาลอยู่นะใช้ได้อยู่ว่าใช้ได้อยู่ ปลาเข้าไปนะครับทุกคนครับปลาเข้าไป เอ้ยมันแบบ มันช้าทุกคนมันช้าเพราะว่ามันแบบเราวาดสีทิ้งไว้ไงแล้วมันพอไปโดนขอบสีมันแบบไม่เลอะไปด้านข้างเพราะนั้นเราเปลี่ยนบล็อกมันก่อนครับทุกคนครับ เปลี่ยนทุกอันนะครับทุกคนครับ ให้กลายเป็น เลื่อนลงมานะทุกคนนะ อันนี้เป็นวูนะครับเลื่อนลงไปอีกครับเป็น sand block ครับทุกคนครับโอเคสีนี้เลย เป็นสีนี้เลยครับเรียบร้อยละ <laughs> โอเคแล้วเราก็เติมแบบสีเข้มๆลงไปนิดนึง โอ้โหมันแบบ มันแทบจะไม่มองไม่เห็นเลยอ่ะมันแทบจะมองไม่เห็นเลย ไม่เป็นไรครับทุกคนครับใส่ลงไป ใส่ลงไป อันนี้เป็นสีแบบจืดๆสีจืดๆสีจืดๆนี่คือที่ต้องแบบ เหยียบทิ้งนะทุกคนนะสีจืดๆคือที่จะต้องเหยียบทิ้ง เราก็จะโรยลงไปแบบนี้ครับทุกคนครับโรยลงไป โรยลงไปขยันปลาก็ขยันปลาไป ให้มันมีแบบ texture มีจุดๆๆหน่อยนึงครับทุกคนครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าสีมันใกล้เคียงกัน เพราะว่าตัวน้ำตาลอ่ะมันต้องแบบมีจุดๆนิดนึงไงทุกคนมันจะได้ดูสวยๆนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็เติมสีที่เข้มขึ้นลงไปครับทุกคนครับเป็นสีส้ม มันเข้มไปนะทุกคนนะมันเข้มไป ลองลดลงมานิดนึงลดดีกรีลงมานิดนึง ประมาณนี้ครับทุกคนครับประมาณนี้ใส่ตรงขอบนิดนึงเวลามองมันจะได้เห็นเป็นบล็อกครับทุกคนครับไม่งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นเป็นบล็อกแล้วเราจะกะลำบากทุกคนเดี๋ยวจะกะลำบาก ให้ประมาณนี้ทุกคนให้ประมาณนี้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่แปะลงไปครับทุกคนครับแปะลงไป sugar block นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อมันว่า sugar block คอยดูตามกันไปนะสำหรับใครที่อยากจะเห็นพี่ใส่ trigger A I O U รอนะเดี๋ยวจะสอนเลยครับสอนทำหุ่นหมุนหัวสอนทำใส่ trigger ว่าเวลาเดินแล้วหุ่นจับได้อะไรแบบนี้นะทุกคนนะ พี่จะ โอ้ย แปะพลาดครับทุกคนครับแปะพลาดไม่เป็นไรครับ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน แปะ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 ลงไปนะทุกคนนะแปะแปะแปะลงไปนะครับ ปุ๊บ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 เยอะมาก <laughs> พี่พยายามจะไม่ตัดคลิปเลยนะเอาการอย่างนี้เลยให้ทุกคนเห็นว่าขั้นตอนในการทำแบบละเอียด จะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับก็จะมีพลาดนิดนึงตรงที่อัดไม่ติดนะทุกคนนะคนก็อาจจะไม่ได้เห็นตอนที่อัดไม่ติดนะครับ เนี่ย แปะลงไปอย่างนี้ครับ ทุกคนครับดูเป็นแบบเหมือนบล็อกน้ำตาล ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลยทุกคนเนี่ยแล้วก็โรยลงไป โอ้ยร่วง แบบนี้ครับทุกคนครับแบบนี้ ดูใช้ได้นะใช้ได้สวยอยู่คิดว่า อย่างนี้นี่ สวยงามเลยล่ะสวยงามเลยล่ะถือว่าใช้ได้เลยสวยงามเลยล่ะ ข้างล่างด้วยแปะข้างล่างด้วย จึ๊บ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  จึ๊บ ออกมาข้างล่างด้วยนะครับ ใต้ก็ใส่คือพี่ใส่ทั้งสี่ด้านเพื่อที่แบบว่า เวลาเราเอาไปใช้งานอ่ะทุกคนเราจะได้มองเห็นครับทุกคนครับง่ายๆเลย อันเนี้ยมีบล็อกได้มาหนึ่งบล็อกละเดี๋ยวเราลอง generate ออกมาดูทุกคนว่ามันจะสวยไหมนะครับทุกคนครับ จึ๊บ md ขีด กูก้า บล็อกนะครับขีดหนึ่งนะครับทุกคนครับจึ๊บเขาให้นะทุกคนนะ ดูครับทุกคนครับ หวานเลยอ่ะหวานมีความหวานเลยครับทุกคนครับ นี่แบบนี้นะทุกคนนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้อยู่เนาะใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ อ่ะต่อไปนะครับทุกคนครับต่อไป เราก็จะก๊อปมันนะทุกคนนะก๊อปมันนะครับ ออกไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเราต้องใช้2บล็อกที่แบบแตกต่างกันทุกคนจะได้รู้ว่าอันไหนควรเหยียบอันไหนไม่ควรเหยียบนะครับทุกคนครับ จึ๊บนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็ดึงครับดึงมา ครับ ถอยถอยถอย แบบนี้ครับทุกคนครับโอเค เสร็จแล้วก็ อันนี้จะเป็นบล็อกที่สีเข้มขึ้นนะทุกคนนะอันนี้เป็นบล็อกที่สีเข้มขึ้น เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสีมันทั้งหมดก่อน ว่า จะแปะยากทุกคนDecorative block เลื่อนลงมาครับทุกคนครับเลื่อนลงมาแล้วก็จะมาเจอกับบล็อกสีนี้นะครับครับโอเค อ่ะ นี่จะเป็นสีแบบสีนี้นะทุกคนนะ เราก็จะกระทำการนะครับทุกคนครับ ก็จะกระทำการ ทิ้งก็ได้ เปลี่ยนสีมันก่อนเริ่มจากใช้สีที่เข้มขึ้นครับทุกคนครับเป็นสีนี้ครับ ทำไมมันกลายเป็นจางลง อ่ะ เอาสีนี้ครับเทลงไปเลยนะทุกคนนะเทลงไปเลยครับ ให้รู้ว่า ต้องเก็บสีเข้มไว้ ถ้าใครตาไม่ดีมองไม่ออกก็ลาก่อนนะทุกคนนะ แต่ถ้าใครตาดีก็จะรู้ว่าต้องเก็บสีนี้ไว้สีอื่นต้องทำลายนะครับ เทลงไปนะครับทุกคนครับเอาแบบติดบ้างไม่ติดบ้างช่างมันนะทุกคนนะแบบมีเหลื่อมๆบ้างก็ไม่เป็นไรครับ ให้รู้ว่าอันนี้มันเข้มกว่านะทุกคนนะ ด้านสุกไงด้านสุกต้องเข้มกว่า แปะลงไปนะครับทุกคนครับอย่าปาเลยนะปาเลยไปโดนบล็อกอื่นนี่เดี๋ยวต้องไปนั่งแก้นะครับทุกคนครับ ปุ๊บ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  <laughs> นี่กระดาษใช้ไข่แบบ กระจายแล้วนะไข่ใหญ่แล้วนะ นี่การทาสีนี่ เป็นอะไรที่เหนื่อยพอสมควรอยู่นะเนี่ย ทั้งก้อนแล้วครับทุกคนครับทั้งก้อนละ ป้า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 โอ๊ยโอ๊ยหล่นทุกคนครับ ป้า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  ปาเข้าไปนะทุกคนนะปาเข้าไปนะครับ จะไปพัทยา ฉันจะไปไปทำไมก็ไม่รู้ ฉันจะไปพัทยา <laughs> ไม่เกี่ยวกับพัทยาเลย ปาอย่างเดียวนะทุกคนนะปาอย่างเดียวนะครับ มาดูกันนะทุกคนนะ เริ่มปวดแขนละบอกเลยว่าเริ่มปวดแขนละมันเยอะมาก เยอะมากเหลือเกิน เริ่มปวดแขนขึ้นมาละ เอาละครับทุกคนครับ เอาละครับ เอานี้ก็เหลือแต่ด้านใต้ละเหลือแต่ด้านใต้ละ ป้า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  มีเสียงไม่พี่ปรับใหม่ไม่รู้ว่าทำไมมันมีเสียงซ่าเดี๋ยวพี่หาวิธีแก้นิดนึงนะครับทุกคนครับถ้าไปมีเสียงซ่าต้องขอโทษด้วยนะ ไม่รู้ว่าอ่านไปนี่จะใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ย เรียบร้อยครับทุกคนครับ ต่อไปนะครับ ก็เพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นมานิดนึงครับทุกคนครับป้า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 บแบบนี้ครับ ให้เป็นจุดใหญ่เลยครับ เราเรียนรู้จากบล็อกเมื่อกี้นะทุกคนนะพอมันเป็นจุดเล็กแล้วมันดูไม่เหมือนคุกกี้เท่าไหร่ถ้ามันเป็นจุดใหญ่แบบนี้มันจะดูเหมือนคุกกี้กว่าครับแน่ แบบนี้ครับทุกคนครับแปะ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 แบบกระจุยกระจายไปแบบนี้นะทุกคนนะ ได้อยู่ใช้ได้อยู่ พับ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 นี่คือแบบปาให้มันกระจายเป็นจุดๆไปทุกคนให้มันกลายเป็นลายด่าง กล้วยไม้ลายด่างแต่นี่คือ บล็อกลายด่างนะครับทุกคนครับ จึ๊บ จึ๊บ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  นี่ครับทุกคนครับโอ้ใช้ได้เลยนะใช้ได้เลยพี่ว่า มันออกมาดูดีมาก นี่พี่ปาเลยไปทะลุไปโดนบล็อก บล็อกตัวเลขเลยอ่ะ มีการปาเลยไปโดนบล็อกตัวเลขนิดนึงนะครับทุกคนครับ โอเคต่อไปก็สีเข้มขึ้นนะครับทุกคนครับสีเข้มแบบ นี้ดีกว่านะทุกคนนะ ลองดูนะครับได้ไหม โอเคได้อยู่นะได้อยู่เอาสีนี้ใส่ขอบนะครับทุกคนครับ เนี่ยเหลื่อมๆนิดนึงช่างมันครับทุกคนครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นบล็อกที่สีเข้มกับบล็อกสีจางนะทุกคนนะทุกคนจะต้องแบบเข้าใจแหละเวลามีคนมาเห็นก็ต้องเข้าใจแหละว่าให้เหยียบสีจางทิ้งและให้เก็บสีเข้มไว้นะทุกคนนะ ให้แคะเป็นรูปที่สวยงามนะครับทุกคนครับใครแคะออกมาไม่สวยงามก็ต้อง ราโลกนะทุกคนนะต้องราโลก เอาละครับทุกคนครับ นี่แน่แปะเข้าไปครับทุกคนครับ โอ้โหสีสวยสีสวยใช้ได้เลย ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่มันสวยงามในความรู้สึกพี่มาก ครบหรือยังเนี่ยจะครบหรือยังเนี่ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง เอาละ นี่น่าจะเป็นขอบสุดท้ายหรือยังเอ่ย ปาบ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 เรียบร้อยครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ อย่าลืมว่าแปะไปจุดๆแปะจุดฟองอากาศลงไป แบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับ แปะไปจุดๆฟองอากาศลงไป โอเค ได้ครับนี่สวยกว่าอันนั้น สวยกว่าอันแรกเอ้าขอบนี้หายครับทุกคนครับขาดไปหนึ่งขอบ แปะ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 ใช้ได้ครับทุกคนครับใช้ได้ มีความเป็นลวดลายนะพี่บอกเลยว่าบล็อกที่มีความเป็นลวดลายนะครับ เป็นบล็อกลายด่างอ่ะ <laughs> มันดูดีขึ้นหรือมันดูแย่ลงเนี่ย ถ้าใส่เป็นสีเขียวนี่กลายเป็นบล็อกลายทหารเลยนะบอกเลยถ้าเป็นสีเขียวนี่เป็นบล็อกลายทหารเลย ข้างบนครับทุกคนครับข้างบนแล้ว จึ๊ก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  โอเคใช้ได้ละใช้ได้ละผลิตออกมาเลยครับทุกคนครับผลิตออกมาเลย ปุ๊บก็ให้นะทุกคนนะขีด2ครับน้ำตาล2ครับ นี่โอ้โหทำไมเป็นลายคุมยุ่มเลย เฮ้ยเดี๋ยว รู้สึกว่ามันลายคุมยุ่มเลยทุกคน เอามาลองมาวางดูครับทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนครับ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บนะครับทุกคนครับ เป็นล่มเป็นล่มเป็นล่มเหมือนเดิมทุกคน ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับทุกคนครับแล้วก็อันนี้ก็คืออันที่ต้องเหยียบให้แตกครับทุกคนครับเอาวางใกล้ๆกันแบบนี้ครับ ว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าใช้ได้เลย เนี่ย ทุกคนจะต้องเหยียบบล็อกที่แบบสีจางให้แตกนะครับทุกคนครับแล้วก็เหลือบล็อกสีเข้มไว้น่าจะดูโอเคอะน่าจะดูโอเคครับทุกคนครับทำการ ใส่ลงไปในlibrary main เลยนะครับทุกคนครับนี่ครับ move ไปไว้ใน main library นะทุกคนนะSquid Game นะครับ กลับไปที่ map ในการสร้าง map ของเรานะทุกคนนะ